คุณผู้ชมคะมีรายงานว่ามีช้างป่าในไทยเพิ่มขึ้นอีก 10 ตัวนะคะจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าที่เทือกเขาหลวงอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชาวบ้านมองว่าส่วนหนึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันตลอดกว่า 20 ปีที่ผ่านมาของชาวบ้านในท้องถิ่นและนักอนุรักษ์ค่ะจนทำให้ช้างป่าเพิ่มขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
ภาพช้างป่ารวม7ตัว ขณะกำลังหาอาหารอยู่บนเทือกเขาหลวงในเขตอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทีมข่าวใช้ความพยายามในการเดินทางขึ้นไปบันทึกไว้ได้ จากจำนวนช้างป่าซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเคยสำรวจพบว่าเหลืออยู่เพียง2โขลงหรือกว่า11ตัว โดยทุกตัวจะมีลักษณะอ้วนพีมีผิวสีเข้ม บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ด้านอาหารและที่สำคัญกลับไม่มีนิสัยดุร้ายเมื่อพบเห็นผู้คนเหมือนช้างป่าทั่วไป สิ่งหนึ่งที่บอกถึงความสมบูรณ์ของอุทยานเขาหลวงแห่งนี้คือมีช้างป่าเข้ามาหากินแต่ล่าสุดชาวบ้านต้องจัดเวรยามเพื่อเฝ้าระวังพื้นที่ทางการเกษตรของตัวเอง ความสมบูรณ์ของพื้นป่าเทือกเขาหลวงแห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้านวัวลุงกับชาวบ้านก้าวกอตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรีเมื่อ 20 ปีก่อน ในการร่างกติกาชุมชนช่วยกันรักษาพื้นป่า ด้วยการไม่ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ปรับพื้นที่เพื่อทำการเกษตรแต่จะใช้วิธีการปลูกพืชผลกลางป่าหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสวนป่าจนทำให้ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวเมื่อปี 2547 ได้รับรางวัลอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องในอีก 5 ปีต่อมา
ผมคิดว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของชุมชนมากกว่าครับ ที่จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องทรัพยากรของชุมชน เพราะที่แล้วมาชาวบ้านก็มีความผูกพันมีความเป็นอยู่มี วิถีพึ่งพา กับป่าชุมชนหรือว่าป่าเขาหลวงมานมนาน
ชาวบ้านเชื่อว่าสาเหตุทำให้ช้างป่าที่เคยอาศัยหากินอยู่บนเทือกเขาในแถบอำเภอพิปูนย้ายถิ่นฐานมาหากินในเขตอำเภอพรหมคีรีเพราะผืนป่าอาจถูกทำลาย สัญชาตญาณของสัตว์ป่าจึงต้องอพยพไปหากินในป่าที่มีความสมบูรณ์กว่าเทือกเขาหลวงในตำบลทอนหงส์จึงเป็นความลงตัวในการอยู่ร่วมกันระหว่างคนสัตว์และป่า
ถ้าเราอยู่กันอย่างนี้ก็โอกาส ป่าก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะ สัตว์ก็อยู่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ได้ เพราะการบุกรุกการแพร่ป่านี่คงไม่มีเลย ครับผม
ทุกวันเราต้องมาเฝ้าช้างยังไงบ้าง
ก็ต้องปกป้องของตัวเองครับ เพื่อจะให้เราไม่ได้ทำงานปกติ ไม่คิดล่าช้างไม่คิดชิงช้างไม่คิดไล่ช้าง
เขตป่าอำเภอพรหมคีรียังมีความสมบูรณ์ต่างจากอำเภออื่นในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่ผืนป่ากำลังถูกบุกรุกอย่างหนักโดยเฉพาะในตำบลกระทูนอำเภอพิปูนที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมน้ำป่าพัดพาท่อนซุงลงมาถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2531 รวมถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติเมื่อ 2 ปีก่อน กวีวงศ์ธีรกุล ไทยพีบีเอส รายงาน